น้องอันดาไม่กลัวยุงแล้วเพราะน้องอันดามีผลิตภัณฑ์กันยุงตาเสือครับ
อันดาพรวนดินเลยลูก
โอ๊ย
เป็นอะไรลูก น่าจะโดนยุงกัดแล้วแหละแม่ว่านะช่วงนี้ยิ่งหน้าฝนด้วยยุงเยอะเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึง แม่มาแล้วจ้า โอ้แม่ต้องขอโทษนะแม่ชะล่าใจไปหน่อยลูกแม่คิดว่ามันจะไม่มียุงเนาะแต่ไม่ต้องกลัวแม่มีผลิตภัณฑ์ป้องกันยุงตาเสือมีแบบสเปรย์ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุตั้งแต่3 ขวบขึ้นไปแล้วก็ใช้ได้กับทุกคนในครอบครัวต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็อะไรอีกไม่มีสารอันตรายด้วยนะครับ ข้อดีของเอโรโซเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้สามารถพ่นสเปรย์ออกมาได้ละอองที่มีขนาดเล็กมากจึงแพร่กระจายได้ไปทั่วบริเวณที่เราต้องการวิธีการใช้งานค่ะก็ง่ายมากๆนะคะอันดับแรกเลยเขย่าขวดก่อนนะคะ เราสามารถฉีดห่างจากบริเวณที่ต้องการประมาณ15 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็สามารถฉีดพ่นได้ทั้งเสื้อผ้าหรือว่าผิวหนังที่โดนยุงกัด และเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดค่ะเราควรจะฉีดซ้ำทุกๆ 2-3 ชั่วโมงค่ะนอกจากผลิตภัณฑ์ป้องกันยุงนะคะตาเสือจะมีแบบสเปรย์แล้วค่ะเรายังมีแบบที่เป็นแผ่นแปะหรือว่าแผ่นปิดนะคะซึ่งใช้งานง่ายมากๆค่ะ1กล่องนะคะมีประมาณ10แผ่นค่ะ
10 แผ่น
ฉีกซองออกมาแบบนี้นะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ ทางนี้
แล้วเราก็แกะค่ะจะมีแผ่นกาวด้านหลังค่ะ
อย่างนี้นะคะ
เราก็สามารถแกะได้เลยค่ะใช้ได้ตั้งแต่เด็กทารกขึ้นไปแต่ว่าเราจะไม่แปะโดนที่ผิวหนังนะคะเราสามารถที่จะแปะได้ตามเสื้อผ้าของลูกหรือว่าของเล่นหรือว่ารถเข็นของลูกเวลาที่เราพาลูกๆออกไปข้างนอกนะคะ แม่นุชก็จะแปะให้น้องอันดาเลยเท่ด้วย
นี่นะคะ
เท่ไหมครับ
มีนะคะตรงนี้
คราวนี้ก็บอกเลยค่ะว่าแม่นุชหายห่วงมากๆนะคะกับการที่ลูกจะออกมาเล่นหรือออกมาทำกิจกรรมข้างนอกค่ะ เย้ดีไหมครับน้องอันดา
ดีน้องอันดาไม่กลัวยุงแล้วเพราะน้องอันดามีผลิตภัณฑ์กันยุงตาเสือครับ
สำหรับคุณแม่ท่านใดสะดวกแบบไหนก็เลือกใช้ได้เลยหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ